สวัสดีเช้านี้นะครับ เป็นอันต้อง ก็สวัสดีช่วงบ่ายแก่ๆนะครับ ที่แถวสะพานข้าวหลามนะครับ ตรงเขานู่นก็จะเป็น บางพระนะครับ มารอชมขบวนรถช่วงบ่ายๆแก่ๆกันนะครับ ว่าจะมีขบวนอะไรบ้างครับ ตรงนู้นก็จะเป็นโค้งแสนสุขนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันสักครู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ขบวนรถสินค้ามานะครับ ไม่รู้ว่าเป็น556หรือ849นะครับ เพราะใช้หัวรถจักรเหมือนกันเลยนะครับ ต้องรอดูที่ตู้สินค้านะครับ น่าจะเป็น849นะครับ ดูไปก็เหมือนเป็น556นะครับ หนองคายท่าเรือแหลมฉบังนะครับ มันคล้ายๆนะครับผมตู้ข้างหลัง ผ่านสะพานข้าวหลาม บางแสนนะครับ สวยๆกันเลยครับผม ขบวนรถธรรมดาที่284นะครับ จุกเสม็ดพัทยา กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ปู่ GEK นะครับลอดใต้สะพานข้าวหลามมานะครับ เข้าโค้งแสนสุขนะครับ อัดเต็มที่นะครับผม ขบวนสินค้าที่832นะครับ ท่าเรือแหลมฉบัง ICD ลาดกระบังนะครับ832นะครับ832ขบวนสินค้าที่832ครับสีอื่นไม่เน้นเน้นสีเหลืองนะครับตู้คอนเทนเนอร์ <laughs> ผ่าน โค้งแสนสุขนะครับผม ตู้เหลืองนวลๆอองตองนะครับ832ปลายทาง ICD ลาดกระบังครับ ด่วนดำน้ำมันดิบขบวนที่629นะครับมาบตาพุด บึงพระนะครับผม ถ้าไม่ผิดก็จะเป็น A นะครับ สายนี้ชอบใช้ A นะครับผม มาบตาพุด บึงพระนะครับ ลอดใต้สะพานข้าวหลามนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแบบมีละอองหน่อยนะครับไม่ใช่ละออง น่าจะเป็นหมอกนะครับผม อากาศเย็นๆนะครับ ไม่น่าใช่ PM 2.5 นะครับ เมื่อเช้าก็หมอกเยอะนะครับผม ครับ GA นะครับ4548นะครับ ด่วนดำขบวนที่ 629 มาบตาพุดบึงพระนะครับ ได้ GA 4548 นะครับ ผ่านโค้งแสนสุขไปแล้วนะครับผม ก็จะยาวๆหน่อยนะครับ คันนี้ก็กลับมาก็ ดึกๆนะครับ ไม่รู้ว่ามี2ริ้วหรือเปล่า ไปแล้วครับ